คุยกันต่อเป็นตอนที่2ค่ะสำหรับเรื่องพระวิหารที่ เมื่อช่วงปีใหม่เลยวันที่1ท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์จู่ๆก็ออกมาพูดว่าให้คนไทยเตรียมทำใจกับคำพิพากษาของศาลโลกที่จะออกมาที่อาจจะไม่ถูกใจคนไทย ทีนี้ให้คุณสุภลักษณ์ช่วยวิเคราะห์ถึงแนวทางว่าคำพิพากษาของศาลที่ว่าจะตัดสินออกมาอาจจะเป็นปลายปีนี้จะมีแนวทางยังไงบ้าง
คือก่อนอื่นทั้งหมดเลยนะครับผมขออ้างอิงคำถ้อยคำ ในคำพิพากษาปี 2505 ศาลโลกเนี่ยหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปีนั้นตัดสินว่าปราสาทพระวิหาร
อืม
ตั้งอยู่ในอาณาบริเวณซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา เราฟังแบบนี้โดยรวมๆเนี่ย คำตัดสินนั้นเนี่ยเป็นคุณต่อกัมพูชา
ค่ะ
ก็คือสรุปความรวมความแล้วก็คือศาลบอกว่า ปราสาทเนี่ยตั้งอยู่ในเขตของประเทศกัมพูชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของไทยแน่ๆมันตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา
อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อกัมพูชากับไทยเนี่ยมีตีความหรือเห็นเรื่องนี้ไม่ตรงกันในปี 2505 เนี่ยประเทศไทยก็ขีดเส้น รอบปราสาทให้
อืม
แล้วก็เขียนส่งชี้แจงต่อ ศาลโลกต่อประชาคมโลกว่าเนี่ยพื้นที่รอบปราสาทขนาดเนี้ยกัมพูชาเป็นของกัมพูชาปราสาทพระวิหารมันตั้งอยู่
ให้แค่ตรงนั้น
ที่นั้นจริงๆมันกินความแล้วประมาณ1/4
อืม
ตารางกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มากเท่าไหร่ทีนี้หลายปีถัดมากัมพูชาเขาต้องการพื้นที่มากขึ้น
อืม
เขาก็มันคิดว่าเอ๊ะทำไมพื้นที่รอบอาณาบริเวณปราสาทพระวิหารเนี่ยมันแคบจังจากใครเคยไปพระวิหารจะบางทีอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ด้านถ้าเราหันหน้าไปทางหน้าผาแล้วด้านขวามือเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นของประเทศกัมพูชา
อาณาบริเวณ อืม
นั่นเป็นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์นะครับด้านเราเดินลงไปน่ะประเทศไทยบอกนั่นเป็นประเทศไทย
อืม อืม
ตรงบันไดเชิงบันไดน่ะก้าวขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะพ้นหัวกระไดไปแค่ไม่กี่เมตรอ่ะนั่นเป็นพื้นที่ประเทศไทยแล้วเพราะฉะนั้นตัวปราสาทมันตั้งอยู่ในพื้นที่ซึ่งค่อนข้างจะแคบนะครับเพราะฉะนั้นกัมพูชาก็เลยบอกว่าเขาต้องการพื้นที่มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอย่างน้อยก็เอาไปทำที่เขาเรียกว่าเขตกันชนสำหรับเป็นมรดกโลกซึ่งเป็นมรดกโลกไปแล้วเนี่ยมันตอนนี้ที่กันชนไม่มีนั่นคือปัญหาของปราสาทพระวิหารเพราะฉะนั้น
อืม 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 ค่ะ อืม
กัมพูชาก็เลยไปหาศาลบอกว่าช่วยตีความให้หน่อยว่า ไอ้คำว่าอาณาบริเวณน่ะ
มันแค่ไหน
มันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
อืม
นะก็ถือว่าเป็น
ซึ่งมันจะมากระทบกับพื้นที่ที่
มันกระทบแน่มันกระทบกับไทยว่าถ้าเธอจะตีความเรื่องนี้มากขึ้น
อ่า
ตีความแบบขยายเนี่ยพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรมันทับซ้อนกันอยู่ว่าอ้างสิทธิ์กัมพูชาเขาอ้างอะไรในข้อในงานการต่อสู้กับศาลเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
ปราสาทกัมพูชาซึ่งปราสาทพระวิหารซึ่งตั้งอยู่ในอาณาเขตของกัมพูชาแปลว่าในปีที่ศาลตัดสินนั้นเนี่ย ศาลทราบ อย่างชัดเจนแล้วว่าเส้นเขตแดนอยู่ตรงไหนไม่งั้นจะพูดได้ไงว่าปราสาทตั้งอยู่ในของกัมพูชาตั้งอยู่ในเขตไม่ใช่คำไม่ใช่ของด้วยนะครับ
อืม ว่าอันนี้เป็นของ กัมพูชา เป็น
ใช้คำว่าตั้งอยู่ในอาณาเขตซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของกัมพูชาแปลว่าศาลทราบอย่างชัดเจนแล้วว่าเขตแดนอยู่ไหนนั่นคือข้อโต้แย้งอันชัดเจนที่สุดของกัมพูชาอันนี้ถือว่าเป็นหลักศิลาอันใหญ่ในการต่อสู้ในศาลเลย
เขตแดน อืม ค่ะ อืม
กัมพูชาเอาแผนที่ซึ่งมีที่แนบท้ายสนธิสัญญามาประกอบด้วย ซึ่งไทยบอกว่าไม่ใช่ ในปี 2505 เนี่ยศาลไม่ได้ตัดสินเรื่องเส้นเขตแดนเพราะฉะนั้นตัดสินตัวปราสาทให้กัมพูชาไทยยอมรับพื้นที่โดยรอบซึ่งไทยขีดให้นั้นกัมพูชาเคยยอมรับแล้วด้วย
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ปีนั้นสมเด็จศรีอนุขึ้นมาก็ประกาศโอเคตอนนั้นมีปากป้ายด้วยว่าตรงนี้ประเทศไทยตรงหันไปอีกด้านหนึ่งกัมพูชาไม่เห็นมีใครว่าอะไร
อืม อืม
ทุกคนพอใจในสิ่งที่ไทยจัดการให้ในปี 2505 นี่คือข้อโต้แย้งเพราะฉะนั้น 50 ปีที่ผ่านมาเราไม่มีความขัดแย้งอะไรกับกัมพูชาในเรื่องเส้นเขตแดนเลยนะครับความขัดแย้งเป็นที่ที่อื่นไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นนี่คือข้อโต้แย้งหลักของไทยเช่นกันว่าเพราะฉะนั้นข้อเสนอของไทยคือว่าเมื่อไม่มีข้อขัดแย้งไม่มีความจำเป็นเลยต้องตีความ
ค่ะ อืม
ถอนคดี
อืม อืมคือไทยไม่ต้องการให้มีการตีความเพราะว่าคิดว่าถ้าตีความเนี่ยมีแต่
ถูกต้อง คือถ้าตีความว่าปราสาทตั้งอยู่ในอาณาเขตกัมพูชา สามัญสำนึกนะครับจะต้องตีว่าและอาณาเขตมันกว้างขนาดไหนมันกว้างขนาดไหน
เออ ก็คือมันกระทบไทยแน่
เมื่อมันกว้างขนาดไหนก็ต้องหาเส้นสักเส้นหนึ่งถึงจะรู้ว่าไอ้นี่มันอยู่ฝั่งไหนใช่ไหมครับมันก็กระทบกระเทือนต่อสิทธิของไทยเพราะฉะนั้นไทยบอกว่า
อืม
ไม่เอาอันนี้
เพราะฉะนั้นถ้าดูเบื้องต้นเนี่ย ถ้าศาลจะวินิจฉัยออกมาแนวโน้มก็คือก็เข้าทางกัมพูชาแต่ถ้าศาลจะเอาแบบไทย
คือถ้าศาลเห็นตามฝ่ายไทยก็คือว่าที่ผ่านมา50 ปีกัมพูชาก็ยอมรับแล้วว่าตรงนั้นมันเป็นที่อาณาเขตปราสาทมันมีอยู่แค่นั้นแหละ
ค่ะ อืม
ท่านก็รับทราบมาโดยตลอดท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้โต้แย้งอะไรไม่เกิดความขัดแย้งอะไรศาลก็เชื่อตามไทย
อืม อืม
ก็ยกคดีไปเสียไม่ต้องตีความทุกอย่างก็กลับคืนสู่สถานะเดิมปราสาทก็จะเป็นรูปแบ่งๆอย่างนี้เราก็จะมีที่
อืม อืม
4.6 ตารางกิโลเมตรซึ่งซับซ้อนกันอยู่เดี๋ยวไปปักปันเขตแดนกันในภายหลังอันนั้นว่ากัน
อืม ค่ะนอกจากสองแนวทางนี้
สองทวิภาคี มีอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ผมคิดว่า เพื่อเห็นแก่ทุกๆฝ่ายศาลอาจจะบอกว่าในอดีตเท่าอันนี้เท่าที่ทราบนะครับว่า
ค่ะ
ความจริงในระหว่างที่ศาลไต่สวนในปี 2505 จริงๆศาลสวน 2503 2505 เนี่ย
ค่ะ
มีแผนที่หลายชุด หลายแผ่นเพื่อแสดงว่าพื้นที่บริเวณนั้นอยู่ตรงไหนบ้างปรากฏว่ามันมีอยู่เส้นหนึ่งเขียนด้วยเส้นลายมือ ใหญ่กว่าที่ไทยขีดให้หน่อยหนึ่งแต่ไม่ใหญ่เท่าที่กัมพูชาต้องการ
อืม
ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่อาจจะออกกลางๆแบบนี้ซึ่งอันนั้นก็คือไม่มีใครได้มีใครเสียคือไทยก็เสียไม่มากกัมพูชาก็ได้ไม่มากก็พอดีรักษาหน้ากันได้ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งนั่นทางที่สามนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ก็จริงๆเราก็เดาไปเรายังไม่ทราบแน่นอนชัดเจนเพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าพยานหลักฐานที่ไทยจะให้และศาลจะเชื่อฟังฝั่งไหนด้วย
อืมค่ะก็สุดท้ายก็ต้องรอคำตัดสินของศาลแต่ก็คือก่อนที่จะถึง วันที่ศาลตัดสินช่วงปลายปีอีกนานเหมือนกันก็ต้องดูว่าสถานการณ์การเมืองเกี่ยวกับประเด็นนี้มันจะร้อนแรงขึ้นมาหรือเปล่าค่ะ